สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็สามโมงจะสี่โมงแลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ป้าอรก็ยังอยู่ที่นานะคะ ยังอยู่ที่สวน วันนี้นะคะก็ได้ปลูกมันนะคะ ปลูกมัน ก็ไปเอาลำมันนะคะ มาปลูกนะคะ นี่นะคะลำมัน อันนี้ก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะ สับกองไว้ สับกองเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็ แช่น้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็พร้อมที่จะไปชำแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปปลูกแล้ว นี่นะคะป้าอรแช่น้ำยา ก็เอาตะกร้านะคะ ทับให้ลงเนาะ น้ำยาเร่งรากนะคะ เร่งราก ก็มีผู้มาช่วยนะคะ นู่นค่ะ ช่วยปลูกมันนะคะ เสียบมันตอนแลงนะคะ นี่ก็ สี่โมงแล้วนะคะ สี่โมงแล้ว อันนี้ก็ ชำก่อนหน้านี้นะคะ นี่ค่ะ โตขนาดนี้แล้ว ก็ถอนหญ้าไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะปลูกใหม่นะคะ คุณ เอฟ ซี จะปลูกใหม่ นี่ค่ะ ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วย นี่นะคะ ปลูกมันยามแลงนะคะ คุณ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวป้าอรก็จะไปปลูกนะคะ แถวนี้ป้าอรปลูกแล้วนะคะ นนก็ผู้ช่วยนะคะกำลังปลูกไป สองแถวควบกันเลยนะคะ ก็เป็นลูกสาวคนโตนะคะ ลูกสาวคนโตปลูกนะคะ ควบกันไปเลยนะคะ สองแถว คุณ เอฟ ซี อาจจะมองดูมีหญ้าหน่อยนะคะ เพราะว่าให้เขาไถเมื่อเช้านี้ แล้วก็ยกล่องเลยนะคะ ยกล่องแล้วก็เสียบเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี ไม่รอช้านะคะ ต้องรีบทำ เพราะว่างานป้าอรเยอะนะคะ คุณ เอฟ ซี งานเยอะมากเลย นี่นะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะไปปลูกก่อนนะคะ เผื่อได้สัก สองสามแถวเนาะ นี่ค่ะ ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะไปปลูก มุมที่มันร่มๆเนาะ ตอนนี้กำลังแดดนะคะ ตรงนี้ ตรงที่ลูกสาวคนโตกำลังปลูกนี่แดดนะคะ ป้าอรก็ขอบคุณเด้อ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพิ่งสี่โมงนะคะคุณ เอฟ ซี แดดก็ยัง นั่นอยู่นะคะ ปลูกเร็วมากเลย ใกล้จะหมดกระสอบแล้ว ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ